ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่งสองสามสี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่งสองสามสี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่งสองสามสี่ com
คลิก หนึ่งสองสามสี่ เว็บหวยออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในประเทศไทย ฟังก์ชันในการใช้งาน เข้าใจง่าย สะดวกสบายที่สุดในเมืองไทย ร่วมสนุกตั้งแต่ หนึ่ง ตัวจนถึง หก ตัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน สามารถใช้งานได้ทุกที่ รองรับทั้งระบบ iOS และ Android ใส่ Username และ Password ของท่าน จากนั้นเข้าสู่ระบบ หน้าเว็บจะโชว์ยอดเครดิตที่ท่านมี และสามารถใช้งานได้ จากนั้นเลือกภาษาที่ท่านต้องการ เลือกเมนูต่างๆที่ท่านต้องการ เมนูวางเดิมพัน ท่านสามารถเลือกชนิด ประเภท ที่ท่านต้องการจะแทง เลขวิ่ง สอง ตัว สาม ตัว หรือ หก ตัว เลขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล จากนั้นกรอกเลขที่ท่านต้องการจะวางเดิมพัน และกรอกจำนวนเงิน ในช่อง บน ล่าง โต๊ด และกดยืนยัน เพื่อวางเดิมพัน เมนูเลขดัง ทางเว็บจะบอกเลขที่ดัง และจำนวนเงินที่จ่ายไว้ด้านหน้าเลขที่ดัง เมนูวางเดิมพันเลขดัง หน้าเดิมพันเลขดัง สามารถกรอกเดิมพันได้เฉพาะเลขที่ดังเท่านั้น เมนูรายการเล่น เลือกงวดวันที่ที่ท่านต้องการจะค้นหา เลือกตั๋วที่ท่านต้องการจะค้นหา และหน้าจอจะแสดงผลดังรูป เมนูได้เสีย เลือกงวดวันที่ที่ท่านจะต้องการดูผลได้เสีย จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลให้ท่านได้ทราบ เมนูผลรางวัล ทางเว็บจะโชว์ผลรางวัลในงวดที่ท่านเลือก อย่างชัดเจนและเข้าใจง่าย เมนูจำนวนเงินที่ได้ ถ้าท่านคือผู้โชคดีในงวดนั้น ทางเว็บจะแสดงผลรางวัลนั้นอย่างละเอียดและชัดเจน อย่าลืมมาสนุกกับเรานะคะ คลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ สะดวก รวดเร็ว เข้าใจง่าย ใครๆก็เล่นได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการคลิกหนึ่งสองสามสี่ไลฟ์ค่ะ
ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ค่ะ
จุ๊บจิ๊บค่ะ
แล้วก็ดิมเม่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการแจกรางวัลนะคะ รวมมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจำนวน สิบสี่ รางวัลเลย
ค่ะ ได้แก่รางวัลเงินสดนะคะ สามร้อย บาทจำนวน ห้ารางวัลค่ะ
รางวัลเงินสด ห้าร้อย บาทจำนวน ห้า รางวัล
และราง รางวัลเงินสดนะคะ สองพัน บาทอีก สาม รางวัลค่ะ
ค่ะ แล้วก็รางวัลพิเศษนะคะ รางวัลทองคำหนึ่งสลึงอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ค่ะ สามารถเข้าร่วมสนุกกับเรานะคะ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกหนึ่งสองสามสี่ ดอท คอม ค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเอ่อย้ำกติกากันก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะมาร่วมสนุกนะคะ กับทางคลิกหนึ่งสองสามสี่ Live เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปแชร์โพสต์จากทางเพจคลิกหนึ่งสองสามสี่นะคะ ไปบนหน้า Facebook ของคุณ และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะหรือว่า Public กันด้วยนะ ใครที่ยังงงๆว่าเอ๊ะทำยังไงนะคะ เรามีตัวอย่างขึ้นให้ดูด้านข้างค่ะ
ค่ะ สำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่องทาง ไลน์ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มี ไลน์ อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดแชร์โพสต์นะคะ ไลน์ ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของเพื่อนๆค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นสนุกกับกับคลิกหนึ่งสองสามสี่กันแล้วค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแจกรางวัลกันเลยดีกว่าไหม กับรางวัลเงินสดนะคะ สามร้อย บาทจำนวนห้า
ห้ารางวัล
รางวัลผู้โชคดีจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย
ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับรางวัลที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ ไปต่อกันเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับรางวัลที่สองนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ สอง สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
ค่ะรางวัลที่สามนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 สอง สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะยินดีด้วยค่ะ
เย้ ไปต่อเลยค่ะ รางวัลที่สี่นะคะ ได้แก่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สาม สอง แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ และรางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลที่ห้าค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม สาม แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ เย
เย้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้โชคดีทุกท่านเลยค่ะ
้ ค่ะ เย้
ระหว่างนี้นะคะก็ขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางคลิกหนึ่งสองสามสี่กันสักครู่นะคะ
สองสามสี่ ค่ะ
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นคำถามจากทางบ้านนะคะส่งมาถามพวกเรานะข้อแรกถามเลยว่าข้อ
คุณ
คุณอยากลอยอะไรไปกับกระทงเพราะอะไร
อยากลอยโควิดค่ะ ไปกับกระทงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็สถานการณ์นะคะโควิดก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นเลยในแต่ละประเทศ แต่ว่าประเทศไทยเราดีมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ
อ่าแล้วลอยกระลอยโควิดไปกับกระทงแล้วปลาจะไม่ติดเชื้อเหรอ
แล้วดีไหมอ่ะ อ่ะ <laughs> นี่มันเป็นเอ่อนั่นน่ะสิ
อ๋อหมายถึงลอยคือให้
ให้มันหายไป
เอาออกไป อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่
ของดิมเม่ก็ขอลาเออขอเอาลอยลอยอะไรเดียแบบสิ่งชั่วร้ายแบบผู้ชายเร็วๆคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเอาออกไปให้หมดไปเราเลิกคบกันเลยแล้วกัน
อืม เออ เออ เดี๋ยวนี้หายไปเองนี่สรุปนี้หายไป
<laughs> ลอยสิ่งชั่วร้าย คือลอยสิ่งชั่วร้ายไปปุ๊บเพื่อนเลิกคบหมดเลยจ้าเออ
อืม คำถามที่สองนะคะคุณเคยประกวดนางนพมาศไหมและคิดยังไงกับการประกวดนางนพมาศมีไหมเคยไหมเอ่ย
ดูจากการแต่งชุดแล้วไม่เคยนะคะ <laughs> ชีวิตนี้ไม่เคยประกวดนางนพมาศเลยแล้วคิดยังไงหรอก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะเราเราเห็นคนอื่นประกวดอะ
อืม
เออแล้วมันดูเป็นเรื่องที่ยากแล้วเราก็ไม่กล้าประกวดด้วยแล้วตอนเด็กๆคือขี้อายมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมนี่ตอนเด็กๆก็เคยประกวดนางนพมาศแต่ว่าวืดไม่ได้แบบไม่ได้ไปเพราะว่าเขาตอบคำถามว่าพ่อชื่ออะไรลืม
อ้าว <laughs>
ตื่นเวทีเกินไป
แต่ตอนนั้นกี่ขวบอะ
ตอนนั้นประมาณสักอนุบาลสองอนุบาลสามเออเขาถามว่าพ่อชื่ออะไรลืมแล้วทุกคนก็ตะโกนมาพ่อชื่อนี้ชื่อนี้จำไม่ได้จริงๆแล้วคิดยังไงกับการประกวดนางนพมาศก็คิดว่ามันก็ฝึกเป็นการแบบว่าให้คนน่ะกล้าแสดงออกแล้วก็ได้แบบโชว์ความสามารถและอีกอย่างก็คือเป็นแบบวัฒนธรรมที่ดีของไทยเนาะ
มันเด็กมากเลยนะ เออ แล้วถามว่าวันนั้นได้ความกล้าอะไรมาจากการลืมชื่อพ่อ
ไม่รู้เดินออกไปแล้วก็หนาวสั่นจำได้ว่าแบบสั่นมากเลยแล้วก็ลืมชื่อพ่อไปหมดเลย
ไม่ได้อะไรเลย โอเคต่อไปค่ะ
เออ
ข้อที่สามนะ ถามว่าคุณคิดยังไงกับการมีเซ็กส์ในวันลอยกระทงของวัยรุ่นสมัยนี้ โอ้โห คำถามจี๊ดมากเลยอะ
จี๊ดจี๊ดจริง
เออก็อินนะสมัยเนี้ย
อื
เออคำถามเนี้ย
ม
คิดไง
ก่อนเลยเหรอ
ใช่
พี่แดงคิดว่าถ้าสมัยเนี้ยมันก็เปิดกว้างขึ้นมากแล้วแล้วก็คิดว่าการมีเซ็กอะก็มีได้แหละแต่ว่าเราต้องก็ต้องป้องกันกันหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็จะมีเชื้อจากแบบว่าการแบบมีเซ็กติดตามมาด้วยถ้าเกิดสมมติทำแล้วเราก็ต้องแบบว่าระมัดระวังตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองดีไหมล่ะคะ
อืม ค่ะ ก็คิดยังไงเหรอ คิด เอ่อ สำหรับในวันลอยกระทงใช่ไหมว่าแบบทำไมถึงคนถึงชอบมีเซ็กอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามีโอกาสได้แบบออกไปตอนกลางคืนนึกออกปะ จากปกติบางคนที่บ้านก็แบบไม่ได้ให้ออกไปอ่ะ
อ่า
เออแต่ว่าคืนนั้นคือบอกว่าออกไปลอยกระทงนะ
อืม
แล้วมันก็เลยเหมือนอาศัยจังหวะนั้นอ่ะ ที่แบบ ไปมีเซ็กกัน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราอย่างที่จิ๊บบอกอ่ะรู้จักป้องกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนคิดคิดจะทำอะไรก็คิดให้ดีๆก่อน
อืม อืมอืม
หรือบางคนน่ะ ก็ดูดีๆด้วยว่าแบบผู้ชายที่เราไปมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบว่าดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อย่าเพิ่งแบบรีบด่วนตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
มา เรามาแจกรางวัลกันเลยไหม
โอเค
โอเค รอบนี้นะคะ เป็นรางวัลเงินสด ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
บาทนะคะ จำนวน ห้ารางวัล
ห้ารางวัลค่ะ
ผู้โชคดีจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
ค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะขอแสดงความยินดีกับ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ ไปต่อนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลที่สองค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ รางวัลต่อไปนะคะรางวัลที่สามค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หก ศูนย์ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย
เย้้ ไปต่อนะคะ กับรางวัลที่สี่ค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้และรางวัลสุดท้ายนะคะรางวัลที่ห้าค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย
เย้ โอ้ย้ฟินอ่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ
ใช่
กับผู้โชคดีทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและหลังจากนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะกับกับทางคลิกหนึ่งสองสามสี่ไลฟ์สักครู่ค่ะ
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com
ค่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำกติกาการร่วมสนุกกับทางคลิก หนึ่งสองสามสี่ ไลฟ์กันอีกสักรอบนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดแชร์โพสต์ของทางเพจคลิก หนึ่งสองสามสี่ ไปบนหน้า Facebook ของคุณ อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะ ใครที่ยังงงว่าทำยังไงเรามีตัวอย่างขึ้นให้ดูค่ะ
ค่ะสำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทาง ไลน์ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดแชร์โพสต์ไลฟ์นะคะ ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของคุณค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ร่วมรุ้นรับรางวัลกับทางคลิก หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ได้รับรางวัล
เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการค่ะ อ่า
แล้วต้องแจ้งรับรางวัลด้วยนะ ก็หลังจากที่ไลฟ์จบนะคะ หรือว่าก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นนะคะ
เที่ยงคืน
ย้ำนะคะ ก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แจ้งก่อนเที่ยงคืนเนี่ย ไม่ได้รางวัลไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะอ่าค่ะ เอาเป็นว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปลุ้นรับรางวัลจำนวน สาม รางวัลนะคะ สองพัน บาทกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า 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 สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย้
เย้ อิจฉาจังเลยอะได้เงินเยอะมาก ต่อเลยนะคะ สำหรับรางวัลที่สองค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า สอง สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ และรางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลที่สามค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย้
เย ขอแสดงความยินดีนะคะ
โห
กับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่แบบนี้ทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะคะ เป็นรางวัลทองคำหนึ่งสลึงนะคะ อีกหนึ่งรางวัลผู้โชคดีจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
ขอแสดงความยินดีกับ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด เก้า หก สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย
เย้
้
ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งสลึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่พลาดนะคะ
ค่ะ
การรับรางวัลนะคะในวันนี้ไปนะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการไลฟ์สดนะคะ แจกรางวัลแบบนี้ทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็วันสิ้นเดือนนะคะ หรือง่ายๆนะคะ ก่อนวันหวยออกหนึ่งวันนั่นเองนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ จะมาไลฟ์แบบนี้แน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ ติดตามรายการของเราค่ะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกหนึ่งสองสามสี่ ดอท คอม ค่ะ ท้าให้คุณลองเปิดให้คุณเล่นหวยยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็เล่นได้
สำ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันก่อนวันหวยออกนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard.